นี่คือกรุงหงสาวดี นครอันยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรพม่า ภายใต้การปกครองของพระเจ้าบุเรงนองผู้ทรงแสนยานุภาพ และที่นี่คือสถานที่ที่พระราชโอรสแห่งกรุงศรีอยุธยาต้องมาประทับในฐานะองค์ประกัน นี่คือพระองค์ดำ พระโอรสของพระมหาธรรมราชา ผู้ทรงถูกพาตัวมายังหงสาวดี ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ พระองค์ทรงได้รับการฝึกฝนวิชาการต่างๆ ทั้งการรบและการปกครองอย่างเข้มแข็ง ภายใต้สายตาของพระเจ้าบุเรงนอง ทรงทอดพระเนตรเห็นการเติบโตของพระองค์ดำที่แข็งแกร่ง พระองค์ทรงปลาบปลื้มใจในตัวของพระองค์ดำ ยิ่งกว่าพระเจ้านันทบุเรง ซึ่งเป็นลูกแท้ๆเสียอีก การฝึกฝนของพระองค์ดำมิได้มีเพียงด้านกาย แต่ยังรวมถึงการลับคมสติปัญญา ภายใต้การดูแลของพระมหาเถร พระอาจารย์ผู้เปรียบเสมือนดวงประทีป พระอาจารย์ทรงสั่งสอนวิชาการต่างๆ ทั้งกลศึกสงคราม การปกครองบ้านเมือง และคุณธรรมแห่งการปกครอง สิ่งเหล่านี้คือฐานอันแข็งแกร่งให้แก่พระองค์ดำ จากห้องเรียนที่สงบ สู่ห้องโถง การช่วงชิงอำนาจ แฝงอยู่ในทุกพิธีการของพระเจ้านันทบุเรง วันนี้ความท้าทายใหม่กำลังรอคอยพระองค์ดำอยู่ พระเจ้านันทบุเรงทรงนำเสนอปัญหาทางยุทธวิธีที่ซับซ้อน หวังให้พระองค์ดำต้องจนปัญญาเบื้องหน้าพระที่นั่ง เบื้องหน้าปัญหาที่ดูเหมือนจะไร้ทางออก พระองค์ดำยังคงสงบนิ่ง ทรงพิจารณาอย่างรอบคอบดังที่พระอาจารย์ได้ทรงสั่งสอน พระองค์ดำได้กล่าวไปว่า สถานการณ์นี้ดุจดังเส้นผมบังภูเขา หากเรามองข้ามสิ่งเล็กน้อย ที่เป็นหัวใจสำคัญ การเข้าตีตรงๆจะนำไปสู่การสูญเสียมหาศาล แต่หากเราพลิกมุมคิด ใช้ทางอ้อมโจมตีจุดอ่อนที่ซ่อนเร้นย่อมได้เปรียบโดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อ พระเจ้าบุเรงทรงประจักษ์ในปรีชาสามารถของพระองค์ดำ และทรงแสดงการยอมรับอย่างเปิดเผย ชัยชนะแห่งสติปัญญาในครั้งนี้มิได้มีเพียงคำชมเชย แต่ยังเพิ่มพูนความอิจฉา และความหวาดระแวงในใจผู้ไม่หวังดี อย่างพระเจ้านันทบุเรง